โอ้สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
สวยค่ะ
สวยใหญ่ๆเลย
วันนี้มีช่องดังมาถ่ายร้านเจ้อ้อมด้วยขอบคุณนะค
อัปเดตสดๆนะครับผม ครับผม
ช่องไหนช่องไหนคะ
ะ ช่องไหนคะ
ช่องบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ
ขอบคุณที่ช่วยรีวิวร้านเล็กๆของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคน โอ้โห ประเดิมมา ร้านแตกแล้วครับผม ตอนนี้เจ้อ้อมก็เพิ่งลงทุเรียนเสร็จนะครับผม
เยอะอยู่แบงค์ร้อยแม่จะให้
ลูกค้าก็ลุมแล้วนะครับวันนี้สดๆเลยนะ
โอ้ลูกสาวเหรอ
ค่ะ
ครับ
เออลูกสาวเหรอ
คนนั้นเหรอคะ
ค่ะ
คนนี้เหรอ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเป็นลูกสาวตอนนี้เขาเป็นแม่หนูแล้วค่ะ
อ้าว
เขาเลื่อนตำแหน่งแล้วค่ะ
อ๋อ
หนูต้องกลับไปเป็นลูกเขาทุกวันนี้ค่ะค่ะทุกวันนี้ต้องเชื่อฟังเขาค่ะ
เอา อ๋อ
พูดเยอะก็ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้
ครับ มี
หน้าเหมือน
โอ้โห สี่ภูใหญ่ๆเลย จุกๆตามสโลแกนนะครับ
อุ้ยอันนี้1 2 3 4 5 5หรือ6ค่ะอุ้ยนี่6 ภู6 ภู
อัปเดต 6 ภูอีกแล้วครับผม สวยๆเลย
สวยเลย
ทุเรียนน่ะสวยแต่จะสุกทันลูกค้าหรือเปล่าพี่บ่าว
อ๋อครับ ประเด็นก็คือสุกไม่ทันทุกวันนะครับผม
บอกแล้วว่ามีจำนวนจำกัดลูกค้าไม่ค่อยจะเชื่อ
สุกไม่ทันทุกวันโบม ครับ
ต้องตัดแดดมันจะสุกไวใช่ไหม
ค่ะ
ทุเรียนก็มีเติมทุกวันนะครับ วันละ2 ตันเลยอ่ะ แต่ก็สุกไม่ทันลูกค้าเหมือนเดิม
ตา กันแดดลงให้ลูกค้าหน่อยตา กันแดดลงให้ลูกค้าหน่อย อันนี้ก็ไม่หามนะนุ่มในแล้วค่ะทานได้แล้วจ้ะ ค่ะ
วันนี้เจ๊ฟ้าคัดทุเรียนให้ลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นนะ
ตามคิวนะคุณยาย บอกได้ค่ะ
อ๋อ สองลูกนี้ สวยเลยครับ
ออกโทรทัศน์หรือเปล่านะ
<laughs> ใช่ครับ โอ้
โอ้เดี๋ยวจะไปชม
เต็มเลยครับเนี่ย
ยังค่ะมีของลุงไหมลูกหนูแยกยัง ที่แม่บอกว่ามูลนั้นเอาไว้ให้ลุงแยกยัง เดียวใช่ไหม จ้าจ้าสุขภาพนะลูกเออนั่นแหละ ระวังร่วงแค่เด็กนะวางแบบนั้นไม่ได้ลูกอันตรายอันตรายอันไหนอันตรายอย่าทำ
<laughs> ระวังนะครับ ฝั่งโน้น มาอัปเดต สดๆนะครับ
ลูกนี้1,398 บาทค่ะ รอแกะสักครู่นะคะ 5 โล 5ค่ะ สวัสดีค่ะร้านทุเรียนค่ะ
โอ้สำหรับ
ถ้าเลี้ยวเข้ามาซอยบางปลา43ค่ะร้านจะอยู่ขวามือเลยค่ะ อยู่เทพรักษ์กม.17ลูก
ปักหมุดปัก GPS ชื่อร้านเจ้อ้อมได้เลยนะครับ เดี๋ยว GPS พามาถึงหน้าร้านเลยแหละ เดี๋ยวบางทีลูกค้าก็ยังไม่รู้ก็โทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะครับ
เสร็จหรือยังหลานประธานบริษัทกินข้าวเสร็จหรือยังก็จะได้มาช่วยห่อโอ้ย
<laughs>
พอดีคนนึงให้น้องกินข้าวอยู่เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็มาช่วยกันห่อไม่นานลูกค้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ อ๋อ แป๊บเดียวครับ โอ้ ใครยังไม่ได้นะครับ
มาด้วยกันหรือเปล่าคะ
ใครยังไม่ได้ฝั่งนู้นเลยนะครับ ไปเลือกเนื้อฝั่งนู้นเลยนะครับ
พี่เอาทุเรียนไหม
อ๋อ
ไม่ได้เอา
ไม่มาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อันไหนแบบไหนจ๊ะ มาด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวลูกค้าเดินไปครับ
1,398จ้ะ398แกนได้เลยจ้า แต่หนูก็เคยเห็นบ่อยอยู่นะลูกค้าใช่ไหม เห็นบ่อยอยู่นะ
แม่นนะ
พระรามสอง
ใช่ครับ นี่ลูกค้าประจำ
FC จากพระรามสอง
ครับ FC จากพระรามสอง
เห็นลูกชายจำได้ ที่แรกคุณไม่กล้าทักพอเห็นลูกชายชัวร์เลย
ครับ อ๋อครับครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่ คุณแม่มาอุดหนุนทุกปี
ก็เตือนความจำหนูหน่อยบางทีหนูก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
<laughs>
ค่ะพอไหมคะหรือว่าพอดี
ไม่ต้องพอ
โอ้โห
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ลูกค้าให้ติ๊บด้วย
จัดไป